สวัสดีครับกลับมาพบกับร้าน STLD อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาส่งงานรีวิวนะครับ งานติดตั้งไฟหน้านะครับ กับ Bi LED ยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ทางร้านติดตั้งไปเยอะมากนะครับกับรุ่นนี้ นั่นก็คือ Bi LED ในรุ่น ST Blue นั่นเองนะครับ เป็น Multi Chip Bi Beam LED 55 วัตต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งในเรื่องของสเปค ประสิทธิภาพ แล้วก็ราคาที่จับต้องได้ง่ายนะครับ โดยรถวันนี้นะครับที่มาติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นรถ Toyota Yaris นะครับ เป็นตัว 5 ประตู Hatchback นะครับ ตัวนี้ก็รถของลูกค้าประมาณปี 18-19 นะครับ โคมเดิมของตัวนี้เนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ นี่ แต่ว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่เป็นแสง single beam นะครับ จะมีเฉพาะไฟต่ำนะครับ จะใส่กับหลอด H11 ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยบอกว่าไฟมันไม่สว่างนะครับ อยากที่จะอัปเกรดเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าก็เลยปรึกษามาที่จะติดตั้งเป็น Bi LED Projector นะครับ โดยคันนี้เนี่ยลูกค้าจัดเต็มทุกออปชันเลยนะครับ นั่นก็คือมีทั้งไฟหน้า ไฟตัดหมอกนะครับ นี่ลูกค้าก็ติดตั้งเป็นรุ่น GT 5800K แทนของเดิมจากโรงงานนะครับ ซึ่งจะเป็นงานตรงรุ่นสำหรับ Toyota Yaris เลยนะครับ โดยที่ไม่มีการดัดแปลงนั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟสูงนะครับ เป็นในรุ่น S1 ด้วยนั่นเองนะครับ ลูกค้าเนี่ยก็มาจากชลบุรีนะครับ ก็ติดตั้งทีเดียวลูกค้าก็บอกเอาแบบจบๆเลยนะครับ งานติดตั้งนะครับสำหรับรุ่น ST Blue นะครับที่ร้านจะติดให้กับโคมโปรเจคเตอร์ตัว Yaris ตัวนี้เนี่ยมันเป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายึดปลั๊กต่างๆ ทุกอย่างจะเข้าตรงรุ่นหมดนะครับ ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยก็จะอยู่ในกรอบสวยงามเลยนะครับ อยู่ตรงกลางเป๊ะนะครับ เพราะว่ามันออกแบบมาให้ติดตั้งกับงานตรงรุ่นได้อย่างสบายๆนั่นเองนะครับ นี่ จะเห็นว่างานจะอยู่ในกรอบเป๊ะตรงกลางเลยนะครับ ออกแบบมาเฉพาะนะครับ โดยที่ไม่มีการดัดแปลงใดๆกับตัวรถเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละอย่างก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไฟหน้าก่อนนะครับ 1 2 3 นี่ แสงที่ทุกคนได้เห็นตอนนี้นะครับ เป็นแสงจากไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวตัดหมอกผมยังไม่ได้เปิดนะ ให้ดูเฉพาะไฟหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟหน้าของ Bi LED Projector ในรุ่น ST Blue นะครับ ซึ่งเป็น Multi Chip Bi Beam LED 55 วัตต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นเลยคือความกว้างของโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ความสว่างความเข้มนะครับ แล้วก็ราคาที่จับต้องได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยติดตั้งเริ่มต้นไม่เกิน 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับอ่ะแสงที่ลงถนนเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเข้มตั้งแต่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยห่างจากรถแค่นิดเดียวเองนะ เพราะฉะนั้นเราไปนั่งตำแหน่งคนขับเนี่ยท้องแสงจะลงลึกมากนะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยก็เลยบอกว่าไหนๆทำทั้งทีแล้วก็เลยอยากเอาให้จบเลยทีเดียวนะครับ มีไว้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ ลูกค้าก็เพิ่มในส่วนของตัดหมอก GT ขึ้นมานะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมปิดไฟหน้าก่อน นะครับ จะได้เห็นตัดหมอกชัดๆนะครับ แล้วก็เปิดไฟหน้าให้ดู เมื่อเปิดคู่กันนะครับ แสงทั้งคู่เนี่ยจะอยู่ที่โทน 5800K อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ จะไม่เกิดการแบ่งสี 2 ชั้นนะครับ ซึ่งจะทำให้ลูกค้าเนี่ยขับได้ง่ายขึ้นกว่าการเลือกค่า K ที่มันดิฟกันเยอะนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ความสว่างที่ได้ แล้วก็การขับขี่เนี่ยลูกค้าจะขับสบายตาขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานของ GT 5800K นะครับ เป็นงานตรงรุ่นเลย จะเห็นได้ว่าแสงเนี่ยคมๆลั่นๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Yaris Ativ ที่ติดตั้ง ชุดนี้เข้าไปนะครับ เรียกได้ว่าสว่างสว่างแบบจบๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูในรถบ้างดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในตำแหน่งคนขับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะผมเปิดเฉพาะไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์ที่มีเฉพาะแค่ไฟหน้านะครับ โดยที่ยังไม่ได้เปิดตัดหมอกนะ ฟิล์มลูกค้าเนี่ยเป็นฟิล์ม 40 นะครับ แสงก็เลยจะยิ่งแบบทะลุทะลวงเคลียร์ๆคมๆ ใสๆได้อย่างสบายๆเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ปกติฟิล์ม 60 เนี่ยมันก็เอาอยู่ได้อย่างสบายอยู่แล้วนะครับ มาเจอฟิล์ม 40 เนี่ยบอกได้เลยว่าสบายมากนะครับ เพราะว่าของเดิมลูกค้าไม่ได้ติดมืดเพราะกลัวในเรื่องของแสงสว่างนะครับ เพราะไฟหน้าเดิมโรงงานมันไม่สว่างนะครับ มาเจอตัวนี้เข้าไปเนี่ยจบเลยนะครับ อันนี้ก็คือเปิดเฉพาะตัดหมอกนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยแค่ตัดหมอกจริงๆมันใช้แทนไฟหน้าได้อย่างสบายแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยอ่ะปิดหมดนะครับ เปิด ไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ นี่ตำแหน่งคนขับนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เนี่ย อันนี้คือถ้าลูกค้าใช้ฟิล์ม 40 รุ่นนี้เหมือนกันนะครับ อยากติดตั้งแสงที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ย step ก็คือถ้าเปิดตัดหมอกแล้วยกไฟสูงนะครับ มันจะสามารถยก 6 ดวงนะครับ ใช่ฟังไม่ผิดนะครับเป็น 6 ดวงนะครับ เพราะว่าไฟหน้าเป็น Bi LED นะครับ ไฟสูงเดิมของรถก็จะติดนะครับ แล้วก็ตัดหมอกด้านล่างเนี่ยก็จะยกเหมือนกัน แต่ลูกค้าต้องเปิดตัดหมอกวิ่งก่อนนะครับ ก็จะยก 6 ดวงเป็น step นี้นะครับ สว่างสว่างคมคมทัศนวิสัยดีแน่นอนนะครับ จะฝนตกถนนดำถนนแบบไหน step นี้เอาอยู่หมดนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจบนะครับ แล้วก็ ลูกค้าได้มีการเพิ่มในส่วนของชุดปรับระดับนะครับ ตัวนี้เข้ามานะครับ ซึ่งเป็นงานตรงรุ่นสำหรับ Toyota Yaris Ativ นะครับ ที่ผมได้เคยติดตั้งและรีวิวไปหลายคันแล้วนะครับ เป็นออปชันที่เยี่ยมมากๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรามีไฟหน้าที่สว่างแล้วเนี่ย เวลาที่มีรถบรรทุกขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะปรับลงได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ปรับขึ้นได้เลย ตรงนี้เนี่ยอาจจะมองเห็นได้ไม่ค่อยที่จะชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าระยะกำแพงมันค่อนข้างที่จะใกล้นะครับ ไม่ได้ไกลมากเนี่ย อันนี้คือปรับขึ้นนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับลงแบบนี้นะครับ จะไม่มีการไปแยงตากับเพื่อนร่วมทางใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยใส่มาให้เป็นงานตรงรุ่นสำหรับ Yaris Ativ ทั้ง 4 ประตูและ 5 ประตูสามารถใส่ได้ที่นี่ที่ร้าน STLD Headlight นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Cut Off นะครับ จะเห็นได้ว่า Cut Off ของในรุ่น ST Blue เนี่ยมันสวยมากนะครับ ใครที่เป็นคนที่ชอบ Blue Cut Off คมๆเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้สวยมากๆจริงๆนะ เพราะว่าจะเป็น Blue Cut Off แบบขอบชนขอบเลยนะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่นู่นเลยนะเนี่ยปีกของมันนะครับค่อนข้างกว้างมากนะครับเนี่ยเก็บด้านซ้ายตรงกลางนะครับ แล้วก็มาถึงด้านขวา ซึ่งตรงนี้มันติดเรื่องรถที่จอดอยู่ แต่ต้องบอกว่าถ้าไม่มีอะไรมาขวางมันเนี่ยนะครับ Blue Cut Off เนี่ยลั่นๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็การตั้ง Cut Off ของร้านนะครับ ผมจะตั้งให้ในส่วนของการตั้งเนี่ยจะทับกันพอดีเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะขับรถได้ง่ายนะครับ ไม่เกิดการทับแสงที่ผิดปกตินะครับ จะเป็นไปตามหลักการใช้งานที่ถูกต้องได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะไม่มีการเอียงตา เพราะว่าเรามีการติดตั้งชุดปรับระดับตรงรุ่นไปแล้วนั่นเองนะครับผมนี่ นะครับ นี่เราต้องแบบก้มลงมาต่ำมากนะครับ อันนี้ผมลงมาต่ำเนี่ยเห็นไหมถึงจะเข้ากล้องนะครับ ถ้าเราอยู่ในความสูงปกตินะครับ ก็จะไม่มีแยงตาได้อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ Bi LED ST Blue นะครับ แสงเนี่ยคือคมชัดเข้มแบบนี้เลยนะครับ แล้วยิ่งมีตัวตัดหมอกด้วยอีกนี่ก็โอ้โห เวลายกสูงก็จะติด เป็น step 6ดวงนะครับ สว่างลั่นๆแบบนี้เลยนะครับ มันสว่างและใช้งานได้จริงโดยที่ไม่ไปแยงตาคนอื่นนะครับ การตบไฟสูงพวกนี้เนี่ยคือเราใช้ในเพื่อที่จะแสดงให้เขาได้เห็นนะครับ เช่นรถที่จะตัดหน้ายูเทิร์นนะครับ จะออกจากซอยเนี่ยเขาจะเห็นไฟของเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าในการใช้งานจริงรถที่มีปรับระดับเนี่ยแทบไม่มีความจำเป็นต้องไปเปิดไฟสูงวิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถปรับความสูงของไฟได้ด้วยตัวเราเองอยู่แล้วนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวถัดไปนะครับ ผมจะพาไปทดลองขับกันดูนะครับ ว่าหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยได้เปลี่ยนมาใส่ตัวนี้แล้วเนี่ย feedback ลูกค้าเป็นยังไงบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราไป test ได้กันดีกว่าครับ
อืม ฝั่งพี่จะ
ครับ
ดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นตาม cut off ครับ ข้างขวามันจะขึ้น
อ๋อฝั่งนี้จะต่ำเนาะ
ใช่ครับ
สว่างขึ้นเยอะเลย
เป็นไงพี่เมื่อเทียบกับหลอดฮาโลเจนเดิม
ต่างกันเยอะเลย
<laughs> อันนี้แค่เฉพาะไฟหน้านะ <laughs> ไม่ได้เปิดตัวนี้ด้วยนะ
สุดขั้ว
ตัวตัดหมอก
อ๋อจะมีสีฟ้าๆนั่นคือคัดออก
ใช่ครับคือ blue cut off ของมัน คือตัว ST Blue เดี๋ยวต้องบอกว่าเอกลักษณ์เขาเลยคือเป็น blue cut off ตัดยาวนะครับ เนี่ยซ้ายจรดขวาพี่เห็นมันจะเป็นเส้นสีฟ้าตัดไม่ให้มัน เลยขึ้นไปเหนือกว่านั้นนะครับ
นี้ระดับปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พี่ก็สามารถที่จะปรับลงได้นะครับมือแค่คลำๆแล้วก็ปรับลงได้เลยครับพี่
อืม
ดันลงไฟก็จะต่ำแล้วงัดขึ้น ค่อยๆทีละเบอร์ก็ได้ครับ เพราะว่ามันมีปรับ10ระดับ อันนี้คือสูงสุดนะครับ ค่อยๆลง ประมาณนี้นะครับอันนี้ รอบแรกแค่ไฟหน้าเดียวก็ อลังแล้ว
เหลือ
แล้วถัดไปเดี๋ยวพี่ลองเปิดตัดหมอกครับ
โอ้โห อ๋อมันช่วยเสริมด้านล่าง
ใช่พี่เดี๋ยวพี่เอาไฟหน้าขึ้นนิดนึงก็ได้ครับ
ออกไปไหน
ปรับขึ้นระดับขึ้นหน่อย อีกเบอร์หนึ่งครับ ลงนี่ประมาณนี้ครับพี่เบอร์เนี้ย
เราเนี่ย
พอเป็นแสงตัวนี้ก็ โคตรของความเข้ม
มันกำลังดีนะ
ครับ
ปกติ
คือมันเก็บถนนเก็บพื้นหมดสบายอะครับพี่
กว้างในมุมมองมันดี
ใช่ครับ
ตัวเก่าจะเห็นแค่
ใช่อ่ะพี่ลองปิดไฟหน้ากันแล้วพี่จะได้เห็นตัดหมอกเนี่ยที่ผมบอกว่ามันไกลแบบใช้แทนไฟหน้าได้เลยแหละ
ไม่ อ่าใช่
นะครับเพราะว่าตัดหมอกเดิมพี่นี่คือแทบไม่เห็นอะไรอยู่แล้วนะมันตกแค่หน้ารถอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วพอกลับเปิดไฟหน้าคู่กัน
สว่างจ้า
ครับ เรียกได้ว่าแสงแบบเหลือๆเลย <laughs> นะครับกลับเส้น331นี่สบายเลยพี่
เดี๋ยวผมลองยิงไปสูงหน่อยนะ
ได้พี่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยววนกลับมาอีกรอบปั๊บพี่ ลองยิงได้เลยเนี่ยเห็นไหม สเต็ปไฟสูง6ดวงนี่คือแบบ โอ้ย ลั่นๆ ไม่ต้องเล่นไปถึงเลเซอร์เลยพี่แค่นี้คือแบบ
เหลือ
เหลือกินเหลือใช้ <laughs> สบายเลยอะนอกรถนี่คือแบบโอ้โห อย่างกับกลางวัน ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับพี่เรื่องระดับ
ครับ
ครับเพราะพี่ก็สามารถที่จะปรับมือได้อยู่แล้ว
เหลือกินจริงอันนี้
ครับ <laughs> สว่างลั่นเลยเหรอพี่ โอเคครับอันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับสำหรับ Toyota Yaris 5 ประตูนะครับที่ติดตั้ง Bi LED ในรุ่น ST Blue นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอก Bi LED Projector GT 5800K นะครับแล้วก็มีการติดตั้งไฟสูงในรุ่น S1 ด้วยแล้วก็ติดตั้งชุดปรับระดับนะครับคือ ลูกค้าจัดเต็มหมดนะครับเพราะว่าบอกว่าทำทีเดียวก็คืออยากจบเลยนะครับก็จัดให้ได้นะครับถ้าตรงนี้ลูกค้าสามารถรอได้นะเพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นกาวแข็งนะครับมันใช้เวลาในการเปิดค่อนข้างนานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ใช้ Yaris ตัวนี้อยู่อยากแก้ปัญหาไฟหน้าไม่สว่างแบบนี้นะครับให้สว่างจบๆลั่นๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้าน STLD Headlight นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรกับ LINE จะเป็นอันเดียวกันนะครับนั่นก็คือเบอร์ 2 342 5550 นะครับ สะดวกจะโทรหรือจะไลน์ก็ทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากในส่วนของ Facebook Fanpage นะครับ จะเป็น STLD Headlight นะครับ แล้วก็ YouTube Channel ที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น STLD Headlight เช่นกันนะครับ โอเค แล้วก็ร้านอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ท่านใดที่สนใจจะติดตั้งนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ location ให้นะครับ จะได้ไฟหน้าสว่างๆแบบนี้นะครับ ไม่ว่ารถท่านจะเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ติดต่อมาทีแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นรีวิวสินค้าหรือเป็นงานติดตั้งชิ้นไหนอะไรยังไงเนี่ย ก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ